เมฆจินดาบวกหนิงน้ำชัยครับเจ็ดสิบห้าแปดสิบห้ากำลังต่อสายไฟเด้ออ่าลุ้นกันเลย
หนึ่งสองสามปล่อยครับเมฆจินดาบวกหนึ่งนำชายปล่อยครับ
ไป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 
ไปอยู่เมฆจินดาบวกหนึ่งนำชัยครับ
ไปไปไป
คุณฝนมาแล้วเด้อสิงห์เลยเอาเด้อสิงห์
บ่ตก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 อย่างเดียวเอามือสิพาไปหาปลาเลยเอามาแต่เช้าอ่ารุ่นล้อครับอาสิทธิ์วัดแสง
ออกตัวลมนวมมากครับหนึ่งนำชัยบวกเมฆจินดาครับแกเราละเบิดเปลงแล้วครับของสยสยครับ เวลา 265 วินาทีเป็นยอดเด็กติดจ้าครับหนึ่งนำชัยบวกเมฆจินดามาบ้างต่อไป
อ่ากำลังแต่งเนื้อแต่งตัวครับสิทธิ์วัดแสงยี่สิบสามสิบปลายสามร้อยรุ่นล้อไปก่อนอ่ารุ่นไว้ครับ
เอ๊ะเอาทั้งหางบ่เนาะ
อ่าอีกหนึ่งบ้างครับ หนุ่มทดหลวงสามสิบหกสิบอ่ารุ่นไว้อีกหนึ่งบ้าง
ควรประท่านเหมือดเอียงปลายล่นแง่ลงมาแล้วครับหนึ่งนำชัยบวกเมฆจินดาเอียงปลายล่อนแง่แล้วได้หนึ่งนำชัยบวกเมฆจินดานะครับ มาสิทธิ์วัดแสง
อ่ากำลังแต่งเนื้อแต่งตัวบ้านแล้วอ่าขนาดสองนิ้วก็รุ่นไว้เด้อ
กรรมการบอกว่า
ขาวไล่บางๆทั้งขวา
ขวาไล่บางๆทั้งขวานะครับ หางเอียงปลายร่อนๆแต่ว่ากะ
อาสิทธิ์วัดแสง
ร่อนเบาๆมาเมืองมาเมืองไงมาเมืองน้ำกัน
เพราะว่ามันลงไปใกล้ตัวจอนะครับ
เอาเมืองน้ำกันมาเมืองน้ำกันฮอดเสเหรอ
สองร้อยยี่สิบผ่านไป
สองร้อยยี่สิบผ่านแล้ว
ฮอดใส่แล้วแบงค์ แบงค์ใส่
เสือแดงบ่สิ
เออแบงค์เนี่ยบังไฟหางเสียบก็สิบ่ได้กินมันนี่บ่
ใครวะ
โอ้นี่เราแพ้แพ้บังไฟแพ้ใกล้ๆเฮานี่
โอ้นี่ใกล้ๆเฮานี่เออ
โอ้ยแพ้
เออก็ให้ถ่ายคลิปก่อน นี่นะครับ หางปลายร่อนนะครับ
หลักๆมาอยู่ครับติดวัดแสงนะครับ มันคือบ่เผาละอาจารย์ อาจารย์อ้วนเลื่อนใส่มือเผาได้นี่เปลงแล้วครับหนึ่งนำใจบวกเมฆจินดาครับเวลา 260 วินาที